จน หลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาโกศลท่านมรณภาพลงเมื่อปี 2560 นั้น อาตมานั้นก็ได้มารับเป็นเจ้าอาวาสแทนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ การที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาโกศลนั้นในตอนนั้น ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานสาธารณสงเคราะห์ของจังหวัดอยู่แล้วนะ เมื่อท่านสิ้นลง ท่านเจ้าคณะจังหวัดพระราชอุทัยโสพล ท่านก็ ประชุมแล้วก็คุยก็ตามคณะสงฆ์ของจังหวัดอุทัยได้มีประชุมกันแล้วก็เลือก คณะฝ่ายดูแลฝ่ายทั้ง6ฝ่าย การดูแลทั้ง6ฝ่ายนี้เป็นกฎ ของเถรสมาคม ที่ให้แต่ละจังหวัดนั้น ต้องมีงานทั้ง6ฝ่าย งาน6ฝ่ายของ ทาง เถรสมาคมที่มอบให้แต่ละจังหวัดทำนั้นก็ จังหวัดอุทัยธานีนั้นโดย ท่านเจ้าคณะจังหวัดพระราชอุทัยโสพล ท่านก็มีมติให้ เจ้าวัดวัดท่าสุง ดูแลด้านงานสาธารณประโยชน์ ก็อาตมานั้นก็ได้ รับการแต่งตั้งเมื่อประมาณปี 2562 การทำงานนั้นก็ ที่วัดนั้นไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นะเราทำมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อ พระราชพรหมยาหลวงพ่อพระราชโกศลนั้น ทำงานมาอย่างต่อเนื่อง บางคนเห็นว่าหลวงพ่อสร้างวัดใหญ่โต แต่ไม่เห็นไปช่วยชาวบ้านเลย แต่ถ้าโยมมาสัมผัสแล้ว ที่วัดท่าสุงนั้นช่วยเหลือชาวบ้านเยอะมาก บางคนอาจจะไม่รู้ อาจจะไม่ได้มาสัมผัส ก็อาตมานั้น เป็นผู้หนึ่งที่ได้ช่วยงาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาอย่างต่อเนื่อง งานสาธารณสงเคราะห์หรือว่าสาธารณประโยชน์ที่ทำนั้น หลวงพ่อนั้นเน้นมาก